ลูกวัวกับวัวหนุ่ม วันหนึ่ง หลังจากฝูงวัวได้กินหญ้าในป่าจนอิ่มแล้ว และพากันเดินทางกลับเข้าคอก วัวหนุ่มตัวหนึ่งได้ออกเดินนำฝูงไปตามทางลัดแคบๆ ที่สามารถลัดเลาะออกจากป่าได้อย่างรวดเร็ว ลูกวัวตัวหนึ่งเกิดความสงสัยว่า ทางที่เดินมานี้จะสามารถพาพวกมันกลับถึงคอกได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่า มันจึงเร่งฝีเท้าขึ้นมาเดินนำหน้าฝูงแทน จากนั้นมันจึงพูดกับวัวทุกตัวว่า
ข้าว่าเส้นทางนี้ไม่ใช่หนทางที่จะพาพวกเรากลับสู่คอกเป็นแน่ พวกท่านควรเดินตามข้ากลับไปทางเดิมแทนจะดีกว่า
เมื่อวัวหนุ่มได้ยินลูกวัวพูดเช่นนั้น จึงตอบกลับไปว่า
เจ้าวัวน้อย เจ้าจงถอยไปเสียเถิด ข้ารู้จักเส้นทางนี้เป็นอย่างดี และรู้จักก่อนที่เจ้าจะเกิดเสียอีก
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงอย่าอวดฉลาดกับผู้มีประสบการณ์และความรู้มากกว่าตน